คุณกินนี่คือแสบคอเลยแหละ
อ๋อ
ใช่ น้ำตาลเยอะมาก
ครับผม เหมือนที่ผู้ใหญ่บอกว่าเป็นหัวเชื้อของน้ำตาลเนาะ
ใช่ ผมว่า โอ้ ผมว่าผมกินลองกินดูเนาะ ก็ให้ลูกกินก็ไปเก็บเฉยๆนี่แหละ เอ๋เอาไปเทสดูสิวัวมันจะกินจริงเหมือนเขาไหม
ครับผม
ต้นกล้วยมันก็กินเนาะ ผมว่าอันนี้หวานหวานจริงเลย
ไหนหักให้ดูหน่อย
หวานจริงเลยครับ ลูกใหม่ๆ ถ้าลูกเก่ามันจะแห้ง น้ำตาลเลยมีแต่น้ำตาลเลย เนี่ย เป็นน้ำตาลทั้งหมดเลย
อ๋อ
หวานแสบคอเลยอะ
ไหนพี่ลองกัดให้ดูหน่อย
เนี่ย
กัดดูเฉยๆนะอ๋อมีรสแต่ว่ามีรสหวาน
หวานแสบคอเลยอ่ะกินหวานแสบคอเลยเหมือนหัวน้ำตาลเลยยังไงอย่างนั้นเลยครับ
โอ้ <laughs> ของดีเลยนะผมว่านะ
ผม เนี่ยผมอะขณะผมชิมเทียบกันดูนะอันนี้หวานกว่า ผมดู <coughs> ผมไปเจอวัวอยู่ บ้านเทวิรุณ
ครับผม
อันนั้นก็ไม่มีหญ้าแต่ผูกอยู่ใต้ต้นนี่แหละ ต้นผลไม้นี่แหละ
ต้นก้ามปูเนี่ย
ในบริเวณที่เก็บผูกเนี่ย มันจะไม่มีลูกนี้อยู่เลย
อ๋อ
แล้ววัวสวยด้วย สวยเลย เนื้อดีด้วย หนังดูจากหนังดูจากอะไรมันใสเงาวับ
อืม
แต่เหมือนกับแกก็รู้แหละ แต่ว่าแกไม่อยากเก็บหรือเปล่า แกก็ผูกไว้ตะแถวนั้น
อาศัยผูกให้วัวกินแทน
ใช่ เพราะว่าผมเดินเก็บบริเวณที่วัวอยู่เนี่ย
อ๋อ
คือไม่มีเลย
ครับผม
เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ไม่มีเลย
เกลี้ยงเลยอ๋อ
ใช่ มันจะอยู่ตามป่าแล้วทีนี้มันไม่เข้า
ครับผมอ๋อ
ใช่ วัวสวยเลยทั้งวัวบ้านนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับพี่
บ้านบุตรดีครับ
ตำบล
ตำบลสลักใด
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
พี่ชื่ออะไรครับ
อุทิศจันเทศครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ
มาอีกแล้ว
เมื่อก่อนนี่พี่สับต้นกล้วยวัวกิน
ใช่
ตอนนี้ได้สูตรใหม่แล้ว
ได้สูตรใหม่แล้ว
อะไรพี่
อันนี้เทคนิคใหม่
คือ
ดูจากช่องของอาจารย์เลย
อ๋อ
นี่เทคนิคใหม่
โอ้โหนี่ถูกต้องเลยครับพี่เอาโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
อันนี้คือเทคนิคใหม่
อ๋อ
เทคนิคใหม่ที่เพิ่งค้นพบ
ครับผม
นี่คือ
แล้วที่นี่กินไหม
กินไม่เหลือ
จริงนะ
แต่ผมไม่กล้าให้กินเยอะกลัวน้ำลายมันไหล
อ๋อ
ครับ
อ่ะโชว์นิดหนึ่งได้ไหมครับ อันนี้คือผลก้ามปูนะครับ
ผลข้าวปูใช่
ที่ท่านผู้ใหญ่แนะนำ
ใช่ใช่ของท่านผู้ผมดูของช่องท่านผู้ใหญ่นั่นแหละ
อ๋อ อ๋อท่านผู้ใหญ่บัตรนะ
ใช่ผู้ใหญ่บัตร
แนะนำว่าให้เอาก้ามปูให้วัวกิน
ใช่ เพราะว่า
มันมีน้ำตาล
ผมไม่ใช่ผมเชื่อเขานะ ผมชิมดูก่อนนะ ก่อนที่จะเอามาให้วัว
ชิมคือ
คือกินดูก่อนว่ามันมีน้ำตาลจริงไหม
กัดดู
ใช่
กัดแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็หวานครับ ก็หวานมันอ้อยธรรมดาแต่เหมือนจะหวานแรง แต่ถ้าคุณกินนี่คือแสบคอเลยแหละ
อ๋อ
ใช่ น้ำตาลเยอะมาก
ครับผมเหมือนที่ผู้ใหญ่บอกว่าเป็นหัวเชื้อของน้ำตาลเนาะ
ใช่ ผมว่าโอ้ผมว่าผมกินลองกินดูเนาะก็ให้ลูกกินก็ไปเก็บเฉยๆนี่แหละเอ๋เอาไปเทสดูสิวัวมันจะกินจริงเหมือนเขาไหมว่าต้นกล้วยมันก็กินเนาะผมว่าอันนี้หวานหวานจริงเลย
<laughs> ครับผม ไหนหักให้ดูหน่อย
หวานจริงเลยครับ ลูกใหม่ๆ ถ้าลูกเก่ามันจะแห้ง
อืม
น้ำตาลเลยมีแต่น้ำตาลเลย เนี่ย เป็นน้ำตาลทั้งหมดเลย
อ๋อ
หวานแสบคอเลยอ่ะ
ไหนพี่ลองกัดให้ดูหน่อย
เนี่ย
กัดดูเฉยๆนะอ๋อ
หวานแสบ
มีรสแต่ว่ามีรสหวาน
หวาน หวานแสบคอเลยอ่ะ กินหวานแสบคอเลยเหมือนหัวน้ำตาลเลยยังไงอย่างนั้นเลยครับ
โอ้ <laughs> ของดีเลยนะผมว่านะ
ผม เนี่ยผมขณะผมชิมเทียบกันดูนะอันนี้หวานกว่า
เคี่ยวกับกากน้ำตาล
กากน้ำตาลเนี่ยผมซื้อผมเทไว้ให้วัวกิน
อ๋อ พี่ชิมกากน้ำตาลด้วย
เวลาผมคนๆใส่เกลือผมก็เทสดูว่ามันหวานหรือมันเค็ม
อ่า
แต่มันมีกลิ่นแต่อันนี้ไม่มีกลิ่น
ครับผม แต่หวานมาก
แต่หวานเจี๊ยบ
อ๋อ
ผลไม้เลยผลไม้อบยังไงงั้นเลย
ครับผม
ใช่
อ๋อ
ผมว่าอาจารย์บัตรทำถูกเพราะผมเลยไปเก็บมากระสอบหนึ่งกลัวมันไม่กินอยากรู้เฉย
อยากรู้เฉยๆ ตอนนี้กระสอบหนึ่งใกล้หมดแล้ว
ๆครับก็เก็บมาแค่นี้แหละก็ให้มันกินมันก็กินนะทีนี้ผมไม่กล้าให้มันกินเยอะ
<laughs> อ๋อ
เพราะว่าตอนแรกๆเหมือนน้ำลายมันไหลมันหวานเกินหรือเปล่าไม่รู้ น้ำย่อยมันเยอะ
อืมครับผม
ก็ให้กินแบ่งๆกันไป
พอประมาณเนาะ
พอประมาณนิดๆหน่อย
ครับผม แต่ตอนนี้ผมว่าน่าหลายๆคอกวัวน่าจะต้องไปเก็บต้นนี้ไว้อะ
ๆใช่ไหม ไม่รู้นะ บางเจ้าเขาก็ไม่เก็บแล้วมั้ง
เขาอาจจะยังไม่ดูคลิป
หรือเปล่า
เขายังไม่รู้
ใช่ไหม
จริงๆครับเพราะว่าผมเกิดมาผมก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะ
ครับ แต่ เคยเทสดูครั้งหนึ่งว่ามันหวานเอ๊ะมันจะมีอะไรกินหรือเปล่าผมไปดูคลิปนี้แหละ
ครับผม
ของผู้ใหญ่บัตรนี่แหละผมก็เลยพาลูกไปเก็บเล่นๆดู เอ๊ะไปเก็บผลไม้ก่อนว่าเพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกมันแรงเนาะ
<laughs> ครับผม
ไม่มีอะไรให้กินแล้ว
อืม
ไป ไล่ไปไกลก็มันไม่ไปอย่างนี้
ครับผม
มันติดมันก็อยู่แถวนี้แหละก็ปล่อยเล่มแถวนี้แหละ
แสดงว่าไอ้ผลก้ามปูนี่ตอบโจทย์นะผมว่านะ
แต่มันหวานน่ะ
ใช้ได้เลย มันหวาน
แต่มันก็กินอยู่แต่ว่าไม่กล้าให้กินเยอะ <laughs> ใช่
ครับผมเรายังไม่เขาเรียกว่ายังไม่เชื่อใจ
ใช่ใช่มันยัง
<laughs> ยังกลัวอยู่
ใช่ยังกลัวอยู่
ครับผมแต่ผมว่าไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าของผู้ใหญ่เนี่ยให้กินทีละครึ่งกระสอบเลยนะวัวเขานะ
อืม
กินแทนน้ำตาลอ่ะ
ใช่
ครับผมมันเป็นของที่ไม่ต้องซื้อไง
กินแทนน้ำตาลได้เลยได้เลยครับเคี้ยวได้เลย
ครับผม ครับผม
กรุบกับอู้เห็นมันกินแล้วอู้ กินดี
เมื่อก่อนไม่เคยให้กิน
เนี่ยเพิ่ง test ดู
ได้กี่วันละ
อาทิตย์นี้แหละครับ
อาทิตย์นี้ครบอาทิตย์หนึ่งพอดี
ยังครับอาทิตย์นี้แหละ
ครับผม
พอดีเลย
นี่มาเดินจะมากินแล้วนี่ อ่ะสาธิตสักลูกหนึ่งพี่ทั้งนั้น
เนี่ยถ้าเห็นเปิดนี่ อ๋อสาธิตป่ะ
สักฝักหนึ่งแล้วกันนะครับ
โอ้
สูตรของท่านผู้ใหญ่บัตรนะครับ
สูตรของท่านผู้ใหญ่บัตร
<laughs> ผลไม้
ผลไม้ครับ
นั่นนะผู้ชมครับ มับเขาให้นะครับ
มีแล้วครับแต่ไม่กล้าให้กินเยอะ
แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าของยังไม่คุ้นชินด้วย
ครับผม ยังไม่คุ้นชิน
<laughs> อันนี้คือเรียกว่าการประหยัดต้นทุนจริงๆเลยนะ ผมว่านะ
โอ้แต่หวานจริงหวานจนแสบคออ่ะครับ
ครับผม
หวานแสบคอเลยอ่ะ
ในน้ำนี้มีอะไรบ้างครับนี่
ก็เป็นกากน้ำตาลนิดหน่อยกำหนึ่งนี่แหละที่เทประมาณเอาก็คือมีเกลือ
มีกากน้ำตาล
กับเกลือ
เกลือ
ครับ
ทำไมต้องทำแบบนี้พี่
ถ้าจะใส่กากน้ำตาลกลัวมันไม่กินแต่ถ้ามันได้เกลือมันกับ มันกินดีอ่ะกินหมด
อ๋อ
ใช่เกลือเม็ดบ้านเรานี่แหละ
ครับผม คือถ้า
ก็ใส่ประมาณนี้ประมาณกำหนึ่ง
ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่
ไม่ต้องเยอะครับไม่ต้องเยอะ
ครับผมคือถ้าเป็นแค่กากน้ำตาลอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มันเค็ม ใช่ มันก็ได้แค่กลิ่นแหละมันไม่กินหรอกผมว่า
แต่พอใส่เกลือไป
ถ้ามีเค็มบ้างมันจะหมดถังก็กินแค่นี้แหละ
ครับผม
กินอยู่แค่นี้แต่ถ้าเทให้อีกน้ำก็ยังเหลือตอนเช้าก็เหลือเลย
ครับ
ไม่กินต่อ
ลิมิตอยู่แค่นี้
จะไปเน้นอยู่นู่นจะเน้นฟางเลยทีนี้
ครับผม
ใช่
แต่ของพี่ไม่ได้ซื้ออะไรให้กินนะหัวอาหารรำอะไรไม่มี
ไม่มีครับไม่มีไม่มี ปีนี้ไม่มีเลยสักแอะ
แต่ว่าวัวไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ สภาพดีเลยนะ คือก่อนที่จะเก็บมานี่ไปเทสใต้ต้นก่อน
ไปเทสใต้ต้นก่อนว่ามันหวานจริงไหมแกพูดจริงไหม ผมก็เลย ไปกัดกัดดูอ่ะ
ครับผม
โอ้หวานแสบคอเลยว่ะโอ้น่าจะกิน
รสชาติหวานจริง
หวานจริง ใช่
ๆแล้วตอนเอามาให้แรกๆวัวกินไหม
มันผมไม่ให้กินเยอะ คือ กินแล้วก็น้ำลายมันไหลน่ะเหมือนกับมันอยาก
มันอยากกินมาก
มันอยากกินมาก ผมกลัวว่ามัน
กินเยอะไม่ดี
ใช่
ครับผม
ก็เลยให้กินพอตอนนี้ก็เข้าคอกปุ๊บมันก็นั่นแหละ
บุบมับบุบมับเลย
ไปที่ประจำของมัน
รอกิน
มาเขาให้กินตรงนั้นอีกเลย
อ๋อ ครับผม
ใช่
แสดงว่าถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเนาะผมว่าเริ่มจะอยู่ได้นะ
ครับ
ประสบการณ์จากคนที่เก่งๆเนาะ
ใช่แล้วก็ดูจากประสบการณ์หลายๆ คนแหละครับ
ครับผม
ตายายเราอายุที่แกเลี้ยงมาแล้วปรับมาใช้ เพราะว่ามันไม่เคยมีแต่ผมดู <coughs> ผมไปเจอวัวอยู่ บ้านเทวิรุณ
ครับผม
อันนั้นก็ไม่มีหญ้าแต่ผูกอยู่ใต้ต้น นี้แหละต้นผลไม้นี่แหละ
ต้นกล้ามปูเนี่ย
ในบริเวณที่เก็บผูกเนี่ย มันจะไม่มีลูกนี้อยู่เลย
อ๋อ
แล้ววัวสวยด้วยสวยเลย เนื้อดีด้วย หนังดูจากหนังดูจากอะไรมันใสเงาวับ แต่เหมือนกับ แกก็รู้แหละแต่ว่าแกไม่อยากเก็บหรือเปล่าแกก็ ผูกไว้ตะแถวนั้น
อาศัยผูกให้วัวกินแทน
ใช่เพราะว่าผมเดินเก็บบริเวณที่วัวอยู่เนี่ยคือไม่มีเลย
อ๋อ ครับผม
เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ไม่มีเลย
เกลี้ยงเลยอ๋อ
ใช่ มันจะอยู่ตาป่าแล้วทีนี้มันไม่เข้า
ครับผมอ๋อ
ใช่ วัวสวยเลยทั้งวัวบ้านนี้
ครับผม
เพราะต้นกระปุ่มเยอะ
แสดงว่าเราไปเห็นกับตาจริงๆ
ใช่
เมื่อก่อนไม่รู้มาก่อนเลย
ไม่รู้ก็ดูของคลิปของอาจารย์บัตรแหละแล้วไปดูของวัวแถวนั้น
ครับผม
เอ๊ะวัวแถวนี้ทำไมว่ามันสวยมันหนังเนื้อหนังดี ผมก็เลยว่าเอ๊ะมันน่าจะกินตัวนี้แหละ
ทั้งที่เขาไม่มี
ไม่มีที่ผูกครับตรงนั้นไม่มีที่ผูก
เป็นบ้านจัดสรรนะ
เป็นบ้านจัดสรรใช่แกก็ผูกใต้ต้นก้ามปูนี่แหละ
ครับผม
เล็มๆอยู่แถวนั้นแหละแต่วัวตัวหนึ่งนะมันอยู่ในนั้นแหละ
ครับผม
เนื้อหนังดีมาก
แอบกินคนเดียว
ผมว่าเอ๊ะมันน่าจะกินแหละเพราะว่าแกผูกบริเวณนั้นไม่มีเหลือเลย
ครับผม อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เห็นมาเนาะ
เพิ่งใช่เพิ่งเห็นครับใช่
เราอยากไขข้อสงสัยอะ
อยากไขข้อสงสัยผมก็เลยเอามาเทสดูก่อนสิ
ครับผม
ก็รอดูผลงานว่าจะแบบไหน
อีกสัก2 เดือนนะ
2 เดือนน่าจะขึ้นนะ
น่าจะเห็นเลยเนาะ
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็เพิ่งให้กินแหละไม่มีอะไรมากมีกากน้ำตาลมีฟางแค่นั้นแหละ
ครับผม
ครับ
อันนี้คือวัวเริ่มต้นของพี่เลย
วัวเริ่มต้น
ทำไมถึงเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับ
เอ๊ะผมไม่ชอบเขา ชอบโล้นๆเขาว่าสายเนื้อมันไปได้กว้างอย่างนี้ ใช่ พอตอนช่วงวัวแพงแหละ เราไม่มีทุนเนาะ
ครับผม
วัวแดงมันราคามันแพงไงครับคู่นี้จำได้ซื้อมาอยู่ 60,000 มั้งตอนนั้น
วัวคู่นี้เนี่ย
ครับชุดนี้
อ๋อได้ขายบ้างยัง
ยังครับยังเนี่ยผมขอ <laughs> ตอนราคามันจะลงผมขอ20ก็ให้12ผมไม่ขายผมว่าเก็บไว้ก่อน
ตัวไหน
<laughs> เนี่ยตัวขาวเนี่ย
ตัวขาวนี่นะ
แต่เล็กกว่านี้นะตอนนั้น
อ๋อเขาให้12
เขาให้12ผมไม่ขาย ถ้า18ผมปล่อยเลยผมเขาให้12ผมว่าผมไม่ขาย
อ๋อวัวตัวผู้ตัวนี้เหรอครับ
เก็บไว้ก่อน ตัวผู้ใช่
กี่เดือนแล้วครับตัวนี้นี่
น่าจะอยู่ปีหนึ่ง
ตอนนี้ราคาที่อยากได้นี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมเอา20
20นะ
ใช่สายขุนมาเลย
อ๋อ สายคุณมาเลยเบอร์โทรเบอร์อะไรพี่เบอร์โทรพี่
0989086814
อีกครั้งหนึ่งครับ
0989086814
ตัวผู้ตัวนี้เนาะ
ตัวผู้
คือเมื่อก่อนคอกวัวเนี่ยไม่มีที่โล่งตรงนี้
ใช่ใช่ไม่มี
จะตัดตรงนี้เลย
ครับ
ไปเจออะไรมาครับ
ก็ไม่มีอะไรเจอคือมันแคบแล้วมันชื้นเพราะหน้าฝนเนาะ ผมก็เลยปล่อยให้ให้มันมีแดดบ้างเพราะว่าเราไม่ได้เอาออก
อ๋อ
ก็ทิ้งหญ้าไว้
ครับผม
ครับทิ้งหญ้าไว้ตามรางฝั่งนู้นแหละใช่
รังอะ ครับผม แล้วก็มาทำพื้นที่ตรงนี้ให้วัวได้
ครับ
ตากแดด
ให้มันตากแดดก็มีแค่นี้แหละ
สำคัญไหม วัวต้องตากแดดเนี่ย
สำคัญครับสำคัญมันชื้น มันชื้นพอมันเปียกมันอะไรมันก็เดินออกมาข้างนอก
ครับผม ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำครับ
เจอปัญหาอะไรไหมครับเมื่อก่อนแฉะเลย
แฉะเลยครับแฉะ
อ๋อ
แฉะ ใช่เพราะมันขังแคบแต่ก่อน
ครับผม
มันก็เลยตีออก
แต่ว่าพอทำมาอย่างนี้รู้สึกว่าดีขึ้นเนาะ
ก็ดีขึ้นครับก็เก็บกวาดทุกวัน
ครับผมอ๋อเก็บกวาดขี้ทุกวันเลย
เก็บกวาดทุกวันครับทุกเช้า
ทำไมต้องเก็บกวาดขี้วัวทุกวันครับพี่
ผมกลัวมันชื้นเวลาถ้ามันหนาปุ๊บมันจะเก็บยาก
อืม
ครับไอ้พวกแมงวันแมงหวี่มันก็เยอะทีนี้
ครับผม
ใช่ผมก็เลยมาเก็บทุกวันเช้า
อ๋อ แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนเนาะพี่ก็จะเก็บขี้วัวทุกวันอยู่แล้ว
ใช่เพราะ
อ๋อ
ตอนแรกผมเข็ดแล้วผมเอาฟางไว้มันกินมันก็ดึงทิ้งไว้ มันจะหนา
ครับผม
มันจะหนาแล้วมันเก็บยากทีนี้
ครับผม
มันชื้นก็แมงหวี่แมงนี่ก็เยอะ
อ๋อ
ใช่ ผมก็เลยต้องเก็บทุกวัน
ครับผม เราเจอปัญหามากับตัว
ใช่เราเจอขนาดวัวแค่นี้วัวแค่ 2-3ตัวนะ
<laughs> แสดงว่าคอกชื้นแฉะไม่ดีกับวัว
ครับ
คือพี่เป็นมือใหม่เนาะ
มือใหม่ครับ
เพิ่งเลี้ยงได้2 ปี
2 ปีครับก็ไม่ติด3 รอบ4 รอบแล้วแต่
ท้อไหม
ไม่ท้อครับ ก็อยู่อย่างนี้แหละก็เอาไว้คือ ชอบมันด้วยชอบ สไตล์มันด้วยมันก็กินไม่เลือก
อืม คือบางคนถ้าเกิดว่าเจอปัญหาอย่างนี้เขาเลิกเลี้ยงเลยนะ
มันเขาก็หาเรื่องขายหมดแล้วครับ
ครับผม
ใช่ก็มีคนร้องขายเต็มตามดูตาม ช่องต่างๆเขาก็ร้องขายอยู่
อืมแต่พี่ยังยืนหยัดที่จะเลี้ยงต่อ
ก็ จะเลี้ยงครับจะเลี้ยง
เพราะอะไรพี่
คือจะเอาอย่างน้อยก็ได้ขี้เอาเก็บไว้ใช่
อุ้ย คำพูดนี้ดีมากเลยนะ
ใช่ก็กองไว้อย่างนี้แหละก็เราอย่างน้อยเราก็เก็บไว้ใช้อย่างอื่น
ครับผม
หญ้าหน้าฝน ไม่ต้องใช้ยาปุ๋ยเคมีอะไรก็เราก็ไปสาดไว้
ครับผม
ครับ
แสดงว่าตอนนี้เริ่มที่จะใช้ อุจจาระวัวหรือใช้ประโยชน์ต่างๆจากวัวละ
ใช้ระบบนี้ของชาว
อ๋อ
ใช้ได้ทั่วแล้วครับไม่มี ยูเรียไม่มีอะไรปนแล้วตอนนี้
ครับผม
ครับเพราะว่าเหลือใช้แล้ว เพราะเราเก็บกวาดไว้ทุกวัน ใช่
แสดงว่าไม่ได้มองที่ราคาวัวเป็นหลักเท่าไหร่
ก็จำเป็นครับแต่ว่ามันไปต่อ
ไม่ได้
ไม่ได้ไง
ก็ต้องทำใจเนาะอ๋อ
ใช่ ทุกคนก็ต้องทำใจแหละ
ครับผม
ไม่รู้จะทำไง แต่ราคาเนื้อมันก็ยัง ปกตินะแต่ทำไมมันไม่ขึ้นแปลก
แปลกคำถามที่นี้ไม่มีคำตอบ
แต่คำว่าสายนี้มันไปกว้างกว่าพวกสายแดงไง
ครับผมมันออกหน้าไหนก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่มันก็อยู่ที่ราคาเราชอบ
จะใส่วากิวจะใส่อะไรก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
กัดอะไรก็ ไปต่อได้
เป็นไปได้หมดเนาะ
ใช่หลายทาง
ครับผม ทำไมพี่ถึงเอาถุง เชือกแขวนฟางอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่อะไรคือไว้อย่างนั้น มันกินปุ๊บ มันก็ขุยอย่างนั้น เราก็ต้องมากวาดอีก กวาดทิ้งแล้วเราก็ต้องเอามาเก็บอีก
ครับผม
ถ้าอย่างนี้ครับมันบางตัวมันก็เก็บกินเลย
อ๋อ
ถ้ามันไม่เปียกคือมันเก็บกิน มันจะเก็บกินข้างล่างเลย ตามผลงาน
อันนี้คือหญ้าอะไรพี่
เป็นหญ้าขน
หญ้าขน
ใช่
ทำไมถึงเลือกปลูกหญ้านี้ครับพี่
คือถ้ามันแน่นปุ๊บมันจะยาวมันไม่เหมือนหญ้าแพงโกล่าเนาะ
ครับผม
หญ้าแพงโกล่าถ้าเราสูบน้ำขึ้นมา มันเห็นพี่แกปลูกนะ2 ปีแล้ว ผมดูเหมือนกับมันไม่สู้น้ำ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ
ผมก็เอามาปลูกเหมือนกันตอนนั้น ซื้อมา2,500เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ได้แค่นี้ <laughs> ครับผม
ได้แค่นี้ ผมก็เลยเกี่ยวตามร่อง ตาม ทางก็เลยเอามาแซมดูมันก็จะขึ้นมันได้ผลดีกว่า
อืม ครับผม
ถ้าน้ำถึงนะ
ครับผม
ใช่
แล้วหญ้าขนเป็นยังไงบ้างครับ
คือกินอยู่ได้นาน คือถ้ามันแห้งแบบมันๆมันจะหอม
หญ้าขนนี่นะ
ใช่
อ๋อ
ครับมันจะหอมคือปล่อยทิ้งเลยต่อให้แห้งขนาดไหนมันก็ไม่เหลือ กินไม่เหลือเลย ผมเทสดูปีที่แล้วผมเกี่ยวเล็กๆแหละผมว่าเอ๊ะ
แสดง
สามมุงกีสีนี่สีตะกร้า
ครับผม
ผมว่าอู้มันเยอะเกินเพราะว่ามันเต็มรางฝั่งนู้นเลย
ครับผม
ผมก็ทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อ่า
ก็อยู่แค่นั้นแหละก็กินแค่นั้นแหละก็มีฟางแซมด้วยก็มีแค่นั้นใช่ถ้ามีหญ้าไม่เหลือ
ครับ อื ม
ครับดีกว่า
แสดงว่าหญ้าขนค่อนข้างที่จะดีเหมือนกัน
ผมว่าดีเพราะมันยาวไง ครับ
ปริมาณได้เยอะกว่าแพงโกล่า
ปริมาณเยอะๆครับ
ชัดเจนเลยเนาะ
ชัดเจนเลย ตัดนิดเดียวเอง ถ้าปุ๋ยถึงน้ำถึงนี่โอ้โห ผมว่า
สบายเลย
แน่นเปี้ยเลยใช่
อ๋อ แสดงว่าหญ้าแพงโกล่าก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่
เพราะว่าที่เหมือนกับว่าที่มันลึกนะครับ
ครับผม ที่ตรงนี้น้ำท่วมด้วยอ๋อ
แล้วใช่ท่วม ถ้ามันแห้งไม่เป็นไร ถ้ามีน้ำแบบโรยๆแบบ
ปริม
ปริมๆไม่เป็นไรใช่
ชื้นๆอ๋อ
ยาว แต่มันก็ตัดยากอีก
ครับผม
มันต้องเจียใบตลอดนะ
อ๋อไอ้หญ้าแพงโกล่านี่นะอ๋อ
ใช่ถ้ายาวปุ๊บมันพันเลย
ครับผม
พันแปลงพัน
แต่ถ้าหญ้าขนนี่สบายเลย
ใช่มันกรอบมันก็มันกรอบนะ
จัดการง่ายไหมครับหญ้าขนนี่
ไม่ต้องทำอะไรครับ ถ้าน้ำชื้นๆ มันชอบชื้นๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ผมตัด3 รอบแล้ว ตัดอยู่แค่นี้
แสดงว่าขนาดนี้ก็เลี้ยงวัวได้แล้ว
ผมก็เลี้ยงแค่นี้แหละ ก็ให้มันกินเล็มๆบ้าง
ครับผม
มีหญ้า มี ฟางแทะบ้าง มีต้นกล้วยบ้าง
ครับผมอ๋อมีต้นกล้วยด้วย
ก็ตัดให้บ้าง
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าหญ้าขนนี่ผมดูลำต้นมันเยอะนะใหญ่นะ
ใช่ ใช่ มันกินแป๊บเดียวแหละ ถ้ายาวๆแบบนี้ถ้าหนาๆหน่อยโอ้ไม่ต้องห่วงเลยผมว่า
สบายเลย
สบายเลยครับ
<laughs> ครับผม ไม่ต้องมองหญ้าสายพันธุ์อื่นแล้ว
ใช่ แต่ถ้าเนเปีย มันก็ดีแต่ถ้ามันแก่นะ แต่ว่าเราต้อง ไปสับด้วยไง
ครับผม
เรื่องของเรื่อง
อันนี้ไม่ต้องสับไม่ต้องอะไรด้วย
ไม่ต้องเลยครับ
อ๋อ
ตัดถ้าได้เยอะๆก็ทิ้งไว้เลย เป็นอาทิตย์
ไม่เสียด้วย
ไม่เสียไม่มีเสียก็ยิ่งนานยิ่งหอม เพราะ
มันจะมี
ถ้ามันใหม่อย่างนี้มันเลือกกินมันเลือกเด็ด เลือกเด็ดยอด ถ้าเราไปกองไว้มันเลือกมันสะบัดทิ้งสะบัดขว้าง
ครับผม
เราต้องจัดการรางมันให้ดี
อืม
พอมันเริ่มหมาดแล้วมันเริ่มแห้งแล้วมันจะหอมเลยทีนี้
จะมีกลิ่นของมัน
ใช่จะมีกลิ่นของหญ้าเลย ผมว่าอ๋อ
แล้ววัวก็กินดีด้วย
กินครับไม่เหลือ
ครับผม
ถ้าได้กินแล้วหยามนะทีนี้มันจะไม่กินฟางเรานะอย่าให้เยอะ
หญ้าขนนี่นะ
ใช่ มันก็รอถ้าได้ยินเสียงเครื่องตัดปุ๊บมันมองแล้ว
<laughs> อ๋อ ว่าได้กินแน่
ใช่ได้กินแน่ ฟังเสียงผมว่าแปลก ฟางก็จะไม่กินนะทีนี้มันจะรอแต่พวกนี้แหละ
<laughs> รอแต่หญ้าที่
ใช่แต่อย่าให้เยอะ
ให้ปริมาณนิดหน่อย
ครับ
ครับผม
ไม่ถึงถ้าน้ำถึงมันจะเป็นหญ้าอีกหญ้าหนึ่งเนี่ยจะเป็นหญ้านี่จ้ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
หญ้าหวาย
หญ้าหลง
หญ้าหลง
หลงซุปเปอร์
อ๋อ
ตอนหน้าฝนเนี่ยเต็มนี่เลย หน้าฝนเนี่ยไม่ต้องห่วง
หญ้าเยอะมากๆเลย
ไม่แล้วสู้น้ำด้วยพวกนี้ยิ่งสูงกรอบด้วย
หญ้าหลงนี่แหละครับ
ใช่
อ๋อ
เนี่ยมีแต่ก็โตมันหมดแหละถ้าน้ำถึงนี่โอ้
ครับผมแต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำอันนี้คือมันชื้นมาจากที่ร่อง
มันก็เลย ร่องน้ำอ๋อ
คลองไส้ไก่ใช่
คือถ้ามีน้ำนี่สวยเลย
ถ้ามีน้ำสวยเลย
ครับผม
ถ้าบริหารจัดการน้ำดี
ครับผมแต่ว่าตอนนี้แห้งแล้งจริงๆเลยเนาะ
ๆมันดึงน้ำขึ้นไม่ได้เขาทำหน้าไอ้
นาปรัง
นาปรังแล้วก็มันสูบน้ำแข่งกัน
อ๋อ
มันก็เลยไม่ได้น้ำ
ครับผม
ใช่
สุดท้ายนะครับอยากให้พี่ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีหญ้า ครับ อาหาร ฟางเก็บไว้แค่นั้นแหละ
ครับผม
ครับ ไม่มีอะไรเยอะส่วนมากก็แล้วแต่คนชอบสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่
ครับผม
เขาเลือกเอาครับมีเยอะอยู่ครับ
ครับผม ครับผมโอเคครับ
ครับผม